ครับผมอาจารย์สุวัฒน์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้พวกเราชาวหมอนวดไทยที่อยู่ทั่วโลกเลยก็ได้ นะครับถึงการนวดแก้อาการอีกอาการหนึ่งนะครับนั่นก็คืออาการเจ็บบริเวณสะโพกนะครับเจ็บบริเวณสะโพก อาการเจ็บบริเวณสะโพก นะครับ อาการเจ็บสะโพกเนี่ยจะเจ็บรอบๆสะโพกนะครับจะเจ็บรอบๆบริเวณสะโพกนี้นะครับรอบๆสะโพกนี้นะครับกล้ามเนื้อ gluteus medius maximus ซึ่งอยู่บริเวณนี้เนี่ยจะมีอาการเขาเรียกว่า ไม่มีกำลังนั่นเองนะครับเราจะสังเกตง่ายเลยว่ากล้ามเนื้อของ gluteus medius maximus เนี่ยเกิดอาการแข็ง นะครับและเวลาเราเช็คดูจะบวมนะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่ากล้ามเนื้อมัดนี้เนี่ยอ่อนแอนะครับเราจะเช็คนะครับโดยการที่ว่าให้เอามือแตะ กับแตะบริเวณก้นตรงนี้อันนี้ก็กล้ามเนื้อมัดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นกล้ามเนื้อ gluteus maximus นะครับอันนี้เป็นกล้ามเนื้อของ gluteus medius maximus นะครับทีนี้พอเรา แตะบริเวณนี้กับแตะบริเวณนี้แล้วให้คนไข้ยกขาขึ้น นะครับให้คนไข้ยกขาขึ้นเราจะพบว่านะครับโดย การยกขาขึ้น gluteus medius maximus เนี่ยจะทำหน้าที่ในการยกขากางขาออกแบบนี้นะครับแต่ถ้ากรณีของ gluteus medius maximus อ่อนแอเนี่ยเราจะใช้กล้ามเนื้อมัดนี้ขึ้นมาช่วยนะครับเราจะรู้สึกได้เลยว่ากล้ามเนื้อมัดนี้ก็ถูกยกขึ้นมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็แสดงว่ากล้าม การอ่อนแอ นะครับ พอกล้ามเนื้อมัดนี้อ่อนแอบริเวณนี้จะบวม นะครับกดจุดบริเวณนี้จะเจ็บทั้งหมดนะครับจะเจ็บทั้งหมดนะครับจุดบริเวณนี้จะเจ็บทั้งหมด นะครับแถมยังไม่พอนะครับบริเวณนี้จะควบคุมในการกางขาออก นะครับถ้า นี้ เรื้อรังหรือว่าอ่อนแอมากๆเข้าจะพอทำให้ข้อเท้าเนี่ยไม่มีกำลังตามไปด้วยนะครับเวลาเดินมักจะล้มง่ายหรือพลอยให้มีอาการปวดเข่าร่วมด้วยเพราะว่าเกี่ยวพันกับกล้ามเนื้อด้านหน้าของต้นขาซึ่งเรียกว่ากล้ามเนื้อควอดริเซปนั่นเองนะครับมันจะเกี่ยวพันกันทั้งหมดเลย เจ็บบริเวณสะโพกด้านในร่วมด้วยนะครับเจ็บบริเวณสะโพกด้านในร่วมด้วยนะครับเจ็บสะโพกด้านนอกร่วมด้วยนะครับจะทำให้ข้อเท้าเนี่ยดูแล้วข้อเท้าจะหลวมไม่ค่อยมีกำลังนะครับปล่อยไว้นานจะมีอาการปวดเข่าร่วม นะครับซึ่งอาการนี้เนี่ยการนวดร่วมกับ จึงจะได้ผลดีนะครับ นวดร่วมกับการออกกำลังกายนะครับจึงจะได้ผลดีการนวดนั้นช่วยได้ประมาณสัก 30% เท่านั้นนะครับส่วนเราอาจจะนวดแล้วดีขึ้นนะครับแต่ว่าต้องให้คนไข้ไปออกกำลังกายร่วมกันนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการออกกำลังกายให้นะครับ วิธีการ นวด หลังจาก นวดพื้นฐานขาเปิดประตูลมเรียบร้อยแล้วนะครับนวดพื้นฐานขาเปิดประตูลมเรียบร้อยนะครับเราถึงจะมานั่งนวดกันนะครับ เอาครับมาดูกันนะครับเราจะนวดที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าก่อนนะครับ กับกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านข้างหรือ glute medius maximus นั่นเอง นะครับให้ทำการกดนะครับเวลามีปัญหาของ กล้ามเนื้อสะโพกเนี่ยที่มีอาการเจ็บนะครับจะมีอาการเจ็บขาหนีบร่วมด้วยบางครั้งนะครับก็คือทำให้บริเวณนี้เจ็บตามไปด้วยก็ นี่เจ็บรอบสะโพกจุดนี้นะครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดนะครับส่วนมากมักจะเกิดจากการนั่งไขว่ห้าง นะครับเกิดจากการนั่งไขว่ห้างบางครั้งนะครับเกิดจากการทำงานแล้วยกขาข้างหนึ่ง ขึ้นเป็นประจำ นะครับ เนื้อบริเวณนี้นะครับเกิดการดึงแล้วก็ตึงนะครับสุดท้ายก็เลยทำให้กล้ามเนื้อมัดนี้มีอาการบวมนะครับ การนวดนะครับหลังจากที่เราพยายามจะนวดแนวต้นขานะครับกล้ามเนื้อมัดนี้จะเจ็บนะครับเวลากดมัดนี้จะเจ็บ ให้ค่อยๆกดไปนะครับ อาจจะกล่าวคำพูดให้ย้ำคิดย้ำทำสักนิดนึงนะครับก็คือสิ่งแรกเลยให้หมอนวดเนี่ยนวดพื้นฐานขาเปิดประตูลมให้เรียบร้อยก่อนนะครับค่อยมาเล่นกล้ามเนื้อมัดนี้ นะครับเพราะอยากให้หมอนวดเรามีความ นะครับ กล้ามเนื้อมัดนี้ให้นวดนานๆก่อนนะครับให้นวดนานๆค่อยๆนวดนะครับห้ามใช้ศอกกดนะครับเพราะจะทำให้ช้ำนะครับ ใช้นิ้วเขี่ยหรือใช้นิ้วโป้งกดนะครับ กดไปเรื่อยๆอาจจะใช้เวลาประมาณถึง10 นาทีเลยทีเดียว ถึงจะทำให้ตรงบริเวณนี้หย่อนตัวลง นะครับ หลังจากที่เรากดกล้ามเนื้อมัดนี้แล้วนะครับเราก็จะตั้งเข่าคนไข้ขึ้น นะครับเอียงตัวคนไข้ เอาเข่าของหมอนวดเนี่ยวางไว้ด้านหลัง ตัวลงมานะครับ เราจะเห็นนะครับนี่คือข้อต่อสะโพกนะครับบริเวณกระดูกเชิงกรานด้านหน้านะครับให้หมอนวดใช้นิ้ว4 นิ้วซ้อนกันนะครับโกยเส้นข้าง กระดูกเชิงกรานด้านหน้านะครับโกยขึ้นมานะครับเราจะพบเส้นแข็งเป็นลำขวางอยู่ในนี้ นะครับให้โกยขึ้นมา โกยขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับให้โกยจนกว่าเส้นที่เราพบว่าแข็งเนี่ยนิ่มลงก่อน นะครับโกยที่เส้นแข็งให้นิ่มลงก่อน นะครับ พอหลังจากบริเวณนี้นิ่มแล้วนะครับบริเวณนี้นิ่มแล้ว นะครับก็ให้คนไข้นอนตะแคง นะครับให้คนไข้นอนตะแคงให้ขาเหยียดตรงนะครับ ให้ดูนะครับกล้ามเนื้อบริเวณช่วงเอว นะครับยกขึ้นมาเบาๆนะครับ เราจะพบว่าเส้นในนี้ แข็งเป็นลำเลย ค่อยๆยกขึ้นมาเบาๆนะครับยกขึ้นมาเบาๆให้ยกจนกว่าจะนิ่ม นะครับให้ยกจนกว่าจะนิ่ม เสร็จแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับเวลาเจ็บเนี่ยมันจะเจ็บรอบสะโพกเลยนะครับเราก็นวดแนวกระดูกสะโพก มาด้านหลัง นะครับนวดสักครู่นึงนะครับประมาณสัก10 นาทีนวดไปนวดมาซ้ำๆนะครับ ให้รู้สึกว่าอาการเจ็บนั้นลดลง นะครับอาการเจ็บนั้นลดลง นะครับ พอหลังจากที่ลดลงแล้วเราจะมานวดกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับเราจะพบว่ามันบวมเป็นลำอยู่อย่างนี้เลยนะครับบวมเป็นลำอย่างนี้เลยจะสังเกตได้ง่ายนะครับเพราะมันจะบวมเป็นลำ อันนั้นเราจะยกขาของหมอนวดขึ้นมาในลักษณะนี้ นะครับ ดูนะครับยกขาหมอนวดขึ้นมาในลักษณะนี้ นะครับ ให้หมอนวดเนี่ยเอาศอกวางบริเวณกล้ามเนื้อมัดนี้ที่เป็นลำนะครับอาจจะวางตำแหน่ง1ตำแหน่ง2ตำแหน่ง3หรือตลอดเป็นลำของกล้ามเนื้อมัดนี้เลยนะครับค่อยๆวาง นะครับแล้วก็หมุนเท้า นะครับค่อยๆหมุนเท้าแล้วเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ขยับศอก ให้เคลื่อนมาทีละจุดแล้วก็หมุนเท้า ขยับตลอดตามแนวของกล้ามเนื้อเลยนะครับ ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับค่อยๆไล่มา เสร็จแล้วเราก็จะมากดจุดสัญญาณ1ที่สะโพกนะครับ ค่อยๆหมุนเช่นเดียวกัน ค่อยๆหมุนเช่นเดียวกัน นะครับหลังจากนั้นแล้วให้คนไข้นอนตะแคง นะครับ นวดแนวของกล้ามเนื้อ นะครับนวดแนวของกล้ามเนื้อตามยาว เสร็จแล้วเราจะให้คนไข้นอนหงาย ตั้งเข่าขึ้น นะครับ ให้วัดจากหัวตะคากเนี่ยนะครับนี่คือหัวตะคากนะครับ เข้าไปใน2นิ้วมือในท้องนะครับด้านท้องชิดกระดูกหัวตะคาก นะครับจุดกล้ามเนื้อมัดนี้เราจะเรียกว่ากล้ามเนื้ออีเลียคัสมัส เราจะกดแล้วให้คนไข้เหยียด นะครับ ให้คนไข้เหยียด แล้วก็แอนปลายเท้าขึ้นมานะครับ แล้วเวลาคนไข้ยกเรายกตามนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ประมาณสัก10 ครั้งนะครับ จะสังเกตนะครับ เวลาคนไข้ยกขา หมอนวดยกนิ้วตามด้วยนะครับ แล้วหมอนวดกดนิ้วคนไข้เป็นคนเหยียดนะครับ แอนปลายเท้าขึ้นนะครับ ยกขาขึ้นมา แล้วก็ยกตาม ให้ทำอยู่10 ครั้งนะครับ อาการตอนแรกเนี่ยกดแล้วจะเจ็บมากนะครับ และอาการเจ็บจะค่อยๆลดลงลดลงลดลงนะครับกล้ามเนื้อมัดนี้จะช่วยให้ขาต้นขาเนี่ยมีกำลังขึ้นมานะครับ ให้ต้นขามีกำลังขึ้นมานะครับ <coughs> เสร็จแล้วเราจะแนะนำให้คนไข้เนี่ยออกกำลังกายนะครับ โดยการให้นอนตะแคงนะครับ ให้เขานอนตะแคงขาตรงนะครับ ให้คนไข้ค่อยๆยกเท้าขึ้นมา ให้ทำแบบนี้เนี่ยนะครับ ประมาณ 10 ครั้งแล้วพักแล้วทำซ้ำให้ทำประมาณ 50 ครั้งนะครับวันละ2 รอบก็ได้นะครับ ที่1นะครับในท่าที่2นะครับ ให้คนไข้ค่อยๆเตะค่อยๆเตะยื่นออกไปนะครับ ค่อยๆเตะแล้วก็กลับมานะครับ เตะกลับมา 10 ครั้งแล้วพักเช่นเดียวกันนะครับ 10 ครั้งแล้วพักเช่นเดียวกัน ให้ค่อยๆบริหารกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ2 อาทิตย์กล้ามเนื้อมัดนี้จะแข็งแรงขึ้น อาการเจ็บสะโพกรอบๆนี้ก็จะลดลงนะครับ ก็จะลดลงนะครับ ให้ทำพร้อมร่วมกับการนวดนะครับ อาจจะนวดประมาณสัก 4-5 วันครั้งนะครับ ฝึกให้ชำนาญก่อนนะครับ ค่อยนำไปใช้จริง สวัสดีครับ